SET Connect ระบบซื้อขายหลักทรัพย์ โลกเราทุกวันนี้มีการสื่อสารอย่างไร้ขอบเขต ความรวดเร็วในการเชื่อมต่อข้อมูล ถือเป็นหัวใจสำคัญของเทคโนโลยีการสื่อสาร เช่นเดียวกับการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ ผ่านบริษัทหลักทรัพย์หรือโบรกเกอร์ ที่ความเร็วของระบบซื้อขายหลักทรัพย์ เป็นหัวใจสำคัญของการลงทุนในปัจจุบัน ดังนั้น ระบบที่ใช้จะต้องมีประสิทธิภาพ สามารถตอบสนองความต้องการและโอกาสในการลงทุนได้อย่างฉับไว พร้อมอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ลงทุนตลอดเส้นทางการลงทุน ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย จึงได้พัฒนาระบบซื้อขายหลักทรัพย์ SET Connect ซึ่งเป็นระบบซื้อขายที่มีประสิทธิภาพ โดยมีลักษณะเด่น สาม ด้าน ประกอบด้วย หนึ่ง SET Connect สามารถตอบสนองการรับส่งคำสั่งซื้อขายได้รวดเร็วขึ้น หกสิบ เท่า โดยการจับคู่คำสั่งซื้อขายได้อย่างรวดเร็ว จะช่วยเพิ่มโอกาสในการลงทุนที่อาจเกิดขึ้นแม้ในเสี้ยววินาที ซึ่งจะเพิ่มโอกาสในการสร้างผลตอบแทนให้แก่ผู้ลงทุนอีกด้วย สอง SET Connect เพิ่มขีดความสามารถในการตอบสนอง ให้สามารถรองรับคำสั่งซื้อขายได้เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมถึง สิบ เท่า พร้อมรองรับปริมาณธุรกรรม และโอกาสทางการเงินของผู้ลงทุนที่เพิ่มขึ้นในอนาคต สาม SET Connect มีความยืดหยุ่น สามารถตอบโจทย์ทุกความต้องการของผู้ลงทุน และสามารถรองรับผลิตภัณฑ์ทางการเงินรูปแบบใหม่ๆที่เป็นสากลได้ ด้วยมาตรฐานการเชื่อมต่อ และระบบซื้อขายที่เป็นสากลมากขึ้น SET Connect จึงสามารถเชื่อมต่อการลงทุนจากทั่วโลกได้อย่างสะดวกรวดเร็ว และสามารถตอบสนองความต้องการได้ทันใจ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย สานโอกาสการลงทุน เพื่อคุณ เพื่อธุรกิจ